ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช่องเม็ก ยินดีต้อนรับทุกท่านร่วมมุทิตาจิต แด่ ผู้เกษียณอายุราชการ ผู้บุกเบิกตำนานหมออนามัย 40 ปี 5 เดือน นับตั้งแต่วันทำงาน จนถึง 30 กันยายน 2566 ดร.ทรนง ศรีมันตะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการรพ.สต.ช่องเม็ก กว่า 3 ปี ที่มาอยู่ที่นี่ก่อนเกษียณ หมออนามัยตัวจริงครับ
หมออนามัยเสี่ยงภัยในดงในป่า ไม่ว่างานอะไร มอบหมายมา งานจะหนักเพียงไหน ไม่เคยว่าเป็นดาหน้าไม่ถอย
ทำความรู้จักกับข้าราชการผู้เกษียณ ใน เรื่องส่วนตัวครอบครัวการศึกษา อุปนิสัยตลอดจนทุกเรื่อง ที่ อยากจะแนะนำให้ท่านผู้มีเกียรติได้รู้จักในแง่มุมต่างๆของผู้เกษียณ ดร.ทรนง ศรีมันตะ เกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2506 ที่ บ้านสร้างช้าง ตำบลไผ่ อำเภอกุดชุม จังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้นนะครับ ปัจจุบัน เป็นอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร แต่งงานเมื่อปี 2527 กับนางสาววานิชขันเพชร ซึ่ง ภรรยา เป็นคนภูมิลำเนาบ้านหนองยางหมู่ 12 ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มีบุตรด้วยกัน 3 คนนะครับ ซึ่ง บุตรทั้ง 3 คนก็เรียนจบปริญญาตรีทั้ง 3 คน และมีการมีงานทำแล้ว นางสาวปณิตาศรีมันตะ รับราชการพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา นางสาวรณิดาศรีมันตะ รับราชการครู นายอภินันท์ศรีมันตะ ลูกชายคนเล็ก ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดอุบลราชธานี ด้านการศึกษาครับ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านสร้างช้างตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัด ยโสธร จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนทรายมูลวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนยโสธรวิทยาคม จบหลักสูตรเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพนักงานอนามัยจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นปี 2526 จบปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหิดล จบปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จบปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขายุทธศาสตร์พัฒนาภูมิภาคในวงเล็บ สาธารณสุขชุมชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์ปี 2565 ด้านการทำงานครับ 2 พฤษภาคม 2526 บรรจุเข้ารับราชการที่สถานีอนามัยบ้านหนองยาง ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ทำงานได้ประมาณ1 ปีก็ย้ายไปปฏิบัติราชการที่โรงพยาบาลกุดชุมครับ หลังจากนั้นก็ย้ายออกมาจากโรงพยาบาลกุดชุมมาปฏิบัติราชการที่สถานีอนามัยบ้านสีแก้ว ก็ได้สร้างตำนานอย่างมากมายที่นั่นนะครับ หลังจากนั้นก็ลาศึกษาต่อระดับปริญญาตรีจบแล้วก็ มารับราชการที่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเลิงนกทาครับ แล้วย้ายไปปฏิบัติราชการที่สสอ.ไทยเจริญ จากนั้นย้าย มาปฏิบัติราชการที่สอ.ช่องเม็กนะครับ ซึ่งขณะนั้นเป็นสอ.หรือว่าสถานีอนามัย อยู่ช่วงนั้นปี 2542 ถึง 2545 ครับ จากนั้นก็ย้ายไปปฏิบัติราชการที่ โคกสำราญนะครับสถานีอนามัยแล้วก็สมสะอาดแล้วก็กลับมาโคกสำราญอีก แล้วก็ย้ายเข้าไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเลิงนกทานะครับ จากนั้นก็ย้ายมาปฏิบัติราชการที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านช่องเม็กนี่แหละครับ ตั้งแต่ปี 2563 จนถึง 30 กันยายน 2566 อายุราชการ 40 ปี 5 เดือนครับ ความสามารถพิเศษ ดร.ทรนง ศรีมันตะ สามารถ ยกเด็กด้วยมือเดียวนะครับ ในรูปเป็นการ ยกหลาน นะครับ ซึ่งหลานทุกคนของดร.ทรนง ศรีมันตะได้ผ่านการยกแบบนี้ ทุกคน ความสามารถพิเศษด้านการงานครับ เป็นข้าราชการที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็น คนแรก ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเลิงนกทานะครับ ซึ่งในขณะนั้นระบบคอมพิวเตอร์มาใหม่ๆ ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เป็นระบบ DOS ยากยิ่งที่ ข้าราชการจะศึกษาและใช้งานเป็น ดร.ทรนง ศรีมันตะเป็นบุคคลแรกที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังได้เป็นแบบอย่างเป็นวิทยากรสอนคอมพิวเตอร์ให้กับ ข้าราชการรุ่นน้องๆนะครับ และต่อมานะครับ ระบบราชการ ก็ได้ให้ข้าราชการไปอบรมการใช้คอมพิวเตอร์ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ นี่แหละครับเป็นความภาคภูมิใจที่ ผู้เกษียณมีความสามารถพิเศษด้านการงาน คือใช้คอมพิวเตอร์เป็นคนแรก ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเลิงนกทาครับ ความมุ่งหวังครับ จะบริจาคโลหิตให้ครบ100 ครั้งครับ ตอนนี้ นับตั้งแต่เริ่มบริจาคโลหิตมาจนถึงปัจจุบัน บริจาคโลหิตได้แล้ว 89 ครั้ง มีเป้าหมายภายในอีก 2 ปีข้างหน้า จะบริจาค ให้ครบ100 ครั้ง แล้วก็จะพอครับ อุปนิสัยของดร.ทรนง ศรีมันตะครับ เป็นคนร่าเริง ขยัน ทุ่มเทในการทำงานมีความมุ่งมั่น และมีความเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์ส่วนรวม กล้าที่จะ เสียสละ ทุนทรัพย์ส่วนตัวทำงานส่วนรวม จะเห็นได้จากเมื่อปฏิบัติงานที่ สถานีอนามัยบ้านสีแก้ว ได้ทุ่มเทในการดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐานชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ และมีสุขภาพดี ได้สอนให้อสม.ทำงานเป็นทำงานร่วมกับชุมชนเป็น สอนในการชั่งน้ำหนักเด็ก วัดส่วนสูงแล้วก็ ประเมินผล สุขภาพเด็ก ภาวะขาดสารอาหารปกติด้วยกราฟ ในการสอนอสม.แต่ละครั้งก็ใช้เวลานาน ทั้งวัน เพื่อให้การ งานนั้นลุล่วงไปด้วยดี ดร.ทรนงก็ได้ ทำอาหารการกินด้วยเงินส่วนตัวเลี้ยงอสม.ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ จนอสม.ที่มาร่วมฟังการอบรมการถ่ายทอดความรู้ จากหมออนามัย มีความรู้มีความเชี่ยวชาญขึ้น และในการเสียสละ ทุนทรัพย์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนี้ ยากยิ่งที่ข้าราชการที่มีเงินเดือนน้อยๆในยุคสมัยนั้นจะทำได้ มีหลายคนอยากจะทำแบบดร.ทรนง ศรีมันตะ แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะเงินเดือนน้อยมาก เงินเดือนขณะนั้น 2,000 กว่าบาท ผ่อนมอเตอร์ไซค์ก็1,000 บาทแล้ว ส่งให้พ่อให้แม่ก็เดือนละ 300-400 ก็เหลือเงินไม่กี่ร้อยที่จะได้ใช้ ข้าราชการยุคนั้นยากจนมากครับ แต่ดร.ทรนง ศรีมันตะขณะนั้น ก็ยากจนไม่แพ้กว่าข้าราชการคนอื่น แต่ก็ เสียสละความสุขส่วนตัว เสียสละทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมได้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่า ยกย่อง ชมเชยมากครับ
ผลงานความ ภาคภูมิใจอย่างที่หนึ่งก็คือ ผลงาน บ้านสวยเมืองสุข ระดับประเทศ ปีงบประมาณ 2559 คือบ้านโคกสำราญหมู่ที่1ตำบลโคกสำราญ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการประเมินบ้านสวยเมืองสุข เป็นหมู่บ้านแรกของจังหวัดยโสธร ที่ได้รับรางวัลนี้ ความภาคภูมิใจก็คือในการพัฒนานั้นต้องพัฒนาอย่างเป็นองค์รวม หมู่บ้าน เป็นหน่วยทางสังคม ที่มีพื้นฐานด้านต่างๆหลายด้าน การจะดูแลให้ประชาชน มีสุขภาพดีนั้น ไม่เพียงแต่จะดูแลด้าน สาธารณสุขเท่านั้น แต่ต้องดูแลด้านอื่นๆควบคู่กันไปอย่างเป็นองค์รวมด้วยเช่น ดูแลด้านเศรษฐกิจดูแลด้านสังคมดูแลด้านการศึกษาการศาสนาเป็นต้นความภาคภูมิใจอย่างที่สอง ก็คือชุดสะดวกคัดแยกขยะจากต้นทาง หรือที่เรียกว่าแจ็ค หลังจากที่ชาวบ้านได้รับการอบรมและรับงบประมาณจากสสส.เข้ามาพัฒนาในชุมชน สภาชุมชนบ้านโคกสำราญเห็นว่า ปัญหาขยะเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จึงพร้อมใจร่วมกันร่วมคิดร่วมทำ จนเกิดนวัตกรรม ชุด สะดวกคัดแยกขยะจากต้นทาง หรือที่เรียกว่าแจ็ค ชุดสะดวกคัดแยกขยะนี้ เป็นภาชนะที่อำนวยความสะดวกในการคัดแยกขยะ โดยออกแบบให้เป็นภาชนะ แทนถังขยะเดิม ที่เทกองรวมกัน มาเป็นชุดคัดแยกขยะ ซึ่งสามารถแยกขยะได้ไม่จำกัด ลดการนำขยะไปทิ้งตามที่สาธารณะ และสามารถนำขยะ ไปขายสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง ความภาคภูมิใจอย่างที่สาม คือเตาบั้งไฟ แม้แจ็คหรือชุดคัดแยกขยะจากต้นทางจะช่วยรองรับขยะได้หลายประเภท แต่ก็ยังมี ขยะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ถูกมองข้ามก็คือ ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ซึ่งเป็นที่คุ้นเคยกันในชื่อแพมเพิร์ส ชาวบ้านนิยมใช้สำหรับเด็กและผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งเป็นขยะที่ไม่ควรนำมาแยกที่แจ็คเพราะว่าสกปรกและเปียกชื้น ทีมงานอสม.และประชาชนบ้านโคกสำราญจึงได้สร้างนวัตกรรม เตาเผาแพมเพิร์สขึ้นมา เรียกว่าเตาบั้งไฟ ตอนนี้ มีสมรรถนะสามารถเผาขยะแพมเพิร์สได้ จึงพลอยได้ใช้เผาขยะ อื่นๆที่ควรเผาทิ้งได้ด้วย ผลงานความภาคภูมิใจทั้ง3อย่างนี้ขอเรียนว่าเป็นผลงานของกลุ่มของทีมงานของหมู่คณะที่ร่วมกัน สร้างร่วมกันผลิต โดย ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันแก้ปัญหา ทำแล้วก็ทำอีก เป็นวงจร จนกว่าจะสำเร็จจนได้เป็นรูปแบบขึ้นมา และผลงานนี้ก็ได้ไปนำเสนอ ทั้งในพชอ.แล้วก็ใน วิชาการเขตด้วยนะครับ เกษียณจากการทำงานก็จะ ขอไปเป็นจิตอาสา ด้านสุขภาพ หนึ่งในนั้นก็ จะมีการ ผลิต เตาบั้งไฟ นะครับจำหน่าย ให้หน่วยงานต่างๆให้วัดให้โรงเรียนพวกนี้ครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆโดยไม่เป็นหน่วยงานจะ โดยจะให้เป็น องค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร ทำได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้ ชนรุ่นหลังครับ น้องๆที่จะมารับ งานต่อไปก็ อยากฝากข้อคิดไว้ว่า อาชีพหมออนามัยนั้น เป็นอาชีพที่มีกำไร เนื่องจากว่านอกจากเป็นการทำงานแล้ว ยังเป็นการทำบุญไปในตัว อาชีพหมออนามัย เป็นอาชีพที่ ทำบุญได้เป็นกอบเป็นกำ ดีกว่าอาชีพอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ รักในอาชีพนี้ ตั้งอกตั้งใจทำงานให้เต็มที่ พระนั้นกล่าวว่า อาชีพของหมอ เป็นอาชีพ ของพรหม กล่าวคือเป็นอาชีพของผู้ที่มี เมตตา มีกรุณา มีมุทิตาและมีอุเบกขา เพราะฉะนั้น ชนรุ่นหลังก็ขอให้ตั้งใจ ทำงาน ด้วยใจ ที่มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตาอุเบกขา ชีวิตท่านก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน
หมอ อนามัยคือดอกไม้ของมวลประชา 14 กันยาขอย้ำศรัทธาและความเข้าใจ เมื่อรวมพลังจับมือกันไม่หวั่นไหว จงก้าวต่อไปสู่ฝั่งฝันด้วยความมั่นคง จงก้าวต่อไปสู่ฝั่งฝันด้วยทรนง